ก็ก่อนจะมาทำซาวโดเนาะพอเรียนจบก็เริ่มทำเบเกอรี่ทำเค้กวันเกิดขาย
เมื่อก่อนทำ อืม
คือตอนนั้นร้านมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงพี่อาร์ตทำมาสักระยะหนึ่งมีน้องก็หยุดทำไป
โอ้ย อืม
หยุดทำไปเสร็จที่นี่ก็คือแฟนมิ้นท์อะเนาะเขาจะกินขนมปังเป็นหลักไงพี่อาร์ต
อืม
กินซาวโดนี่แหละ เธอทำสิขนมปังอะเตาอบเธอก็มี
อ่าอ่าอ่า
ไม่ทำเสร็จทีนี้ก็ก็โควิดอะเนาะไปเวียดนามกันก่อนที่เขาจะปิดประเทศอะ
อ่า
อ่ะเวียดนามพี่อาร์ตบาแกะไอ้บันหมี่อ่ะกินขนมปังกันเป็นหลัก
บันหมี่อ่า อ่า
แฟนก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม คนเอเชียเขายังทำขนมปังเขากินขนมปังกันเลยอ่ะติดอยู่เวียดนามสองเดือน
อ่า อ่า
อยู่เวียดนาม
โอ้
ไปร้านขนมปังอ่ะไปเห็นละอุ้ยคนเวียดนามทำขนมปัง
อืมอืมอืม
บาเกตแบบเป็นกระบุงพี่อาร์ตบาเกตเป็นกระบุงหิ้วไอหอบใส่จักรยานปั่นขาย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
มันดูโอเคมันดูดูน่าสนใจว่ะ
เออ ตอนโดนกักตัวก็คิดแล้วว่าขนมปังเนี่ยน่าทำ
พอออกกักตัวมาปุ๊บ
อ่า
ทำขนมปังสิเนี่ยลองทำเดี๋ยวสั่งหม้อเหล็กให้
แฟนเหรอโอ้โหโทรมาจากนู่นนะ
เออ เออ
โอ้
สั่งหม้อเหล็กให้ลาซาด้าเราก็แบบอ่ะสั่งมาเอาดิทำดิเอ้ยตอนนั้นก็แบบเอ้ยมีที่ปรึกษาเป็นญาติแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบมาส่งมาสอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า เพราะเพราะเขาเขาทำอยู่แล้วอืม
ใช่เขาก็ทำอยู่แล้วอืมอ่ะทำ
อืม
ทำเสร็จเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงยีสต์เลี้ยงยีสต์ทีแรกก็
เดี๋ยว คือเริ่มจากซาวโดเลยเหรอโอ้โหโคตรเท่
อืม เริ่มเลี้ยงยีสต์
อ่าอ่า
loaf แรกซาวโด loaf แรกเอ้ยแบน มามันมันก็ดูดีนะแฟนบอกว่าอุ๊ยสวยฉันอยากชิมมากเลยส่งรูปไปให้ดูแฟนติดอยู่เวียดนาม
อ่า แฟนให้กำลังใจมากเออ
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะอุ้ยน่ากินมากเลยฉันทนฉันอยากอยากชิมมาก
เออ <laughs>
ไม่ไม่ย่อท้อเอ้ยหาไปเรื่อยๆคือความรู้เริ่มจากศูนย์เรื่องยีสต์ธรรมชาติเริ่มจากศูนย์มันต้องเลี้ยงยีสต์ก่อนแป้งหงเลยค่ะคือเหมือนเหมือนกับว่าญาติของแฟนบอกว่าอันนี้เขาก็ไม่รู้เลยไงว่าแบบ
อ่า
บ้านเรามีแป้งอะไรบ้างไงเสร็จแล้วเอาละไม่ขึ้นไว้สามสี่วันไม่ขึ้นเอ้า
เออ
มันอะไรวะ
เออเออแล้วทำไง
ลองอันอื่นสิคะแป้งแต่ละตัวมาเอามาลองไปอ่านเว็บเขาบอกว่าลองใช้โฮลวีตสิ
อืม อ
ต้องผสมโฮลวีตมันืมีอันนั้นอันนี้เอ็นชงเอ็นชัยอะไรเราไม่รู้จักหรอก
ม อ่า อืม
อ่ะผสมโฮลวีตสิอ่ะผสมโฮลวีตเฮ้ยมันฟูเต็มเลยว่ะอ่ะวันที่สามวันที่สี่เอาอีกละช่วงวันอันตรายเราก็หาวิธีเนาะพี่อาร์ตเนาะมันก็รู้ละมันคืออะไร
อ่า อืม อ่า
อ่ะเพิ่มโฮลวีตมันช่วยได้แล้วก็อะไรอีกตรงตกผลึกเรารู้ละเสร็จแล้วก็ก็มีหลังไมค์มาถามเอ้ยยังไงยังไงเราก็ตั้งกลุ่ม
อืมอ่า อ่า
คือเราก็อยากจะแบบอ่ะมิ้นทำอย่างนี้นะมิ้นทำอย่างนี้นะพอจับพลัดจับผลูมีพี่คนนึงก็เปิดคลาสไหมพี่อยากเรียน
แชร์ อ่า เปิดคลาสก็คือเป็นไม่ใช่คลาสออนไลน์ใช่ไหม
คลาสออนไลน์นี่แหละ
อ๋อเป็นคลาสออนไลน์
คลาสออนไลน์นี่แหละตอนนั้นยังไม่มีสถานที่เตาแก๊สแบบแก๊สหมุนอะ
อ่าอ่า อืม อ่าแก๊สล้วนๆเลย
เออแก๊สล้วนๆเลยพี่อาร์ตอบซาวโดกับตัวนั้นอะอืมแล้วมันไม่ใช่มีหน้าจอแบบอ่ะฉันตั้งสองร้อยองศา
อ่า เออ
ไฟล่างสองร้อยองศา
อ่า
อ่ะเราก็แบบ
เออ
อบไม่รู้จักหรอกหูเหออะไรต้องเปิดอะไรไม่รู้หรอก
อืม อ่า
อบสุกว่าที่แรกก็ขายก่อนเปิดคลาสก็ขาย
ก็คือเปิดเป็นคลาสซาวโดเอาตอนนั้นก็ทำขายก่อน
อืม ตอนทำขายก่อนก็ทำขายทำขายเอ้ยทำแจกก่อน
อืม อ่า
แจกเพื่อนแฟนแจกทุกคน
อ่า
อ่ะคุณเอาขนมปังไปชิมนะ
ลองชิม
เสร็จเพื่อนแฟนทักทักแฟนมาว่าฉันว่าขนมปังภรรยาเธอมันไม่สุกนะ อ่ะเรารู้ละ
อ่าโอเค
มันไม่สุกนะอ๋อแบบนี้มันไม่สุกอ่ะจะถามใครก็ไม่ได้ถามโอ้ยพงแบบแน่นๆแบนๆโอ้ยฉันก็ภูมิใจฉันโพสต์ลง
มันไม่สุก อืม อ่า
Facebook อ่ะโอ้ยแน่นฉันภูมิใจมากเลยอ่ะอ่ะพอซาวโดได้ละ
อ่า
มันไม่สุดสิพี่อาร์ตมันก็ต้องต่อไปเรื่อยๆอ่าคือก็ก็จากตรงนั้นล่ะจับจุดได้ก็ก็ได้เรียนรู้จากแบบปัญหาหลายๆอย่างของพี่นักเรียนนี่แหละ
อ่า โอ้ อืม
ก็จนแบบดูออกว่าอ่ะ
อ่า
คือเราได้ดูบ่อยอะบางคนก็แบบแบบนี้ปัญหามันคืออะไร
อ่าแน่นมันเกิดจากอะไร
อ่ะมันเกิดจากอะไรแบบนี้เกิดจากอะไรใช
เปรี้ยวเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย่อ่า
วิธีทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แบบได้ศึกษาจากตรงนี้ไงคือได้ดูบ่อยไงพี่อาร์ตทักมาว่าแบบเนี้ยสาเหตุมาจากอะไรพี่อาร์ตเราก็ต้องไปหาคำตอบให้เขาเราก็ได้ศึกษาจากตรงนี้ใช่ไหม
อืม โอ้ อืม อ่า อืม
สะสมมาเรื่อยๆรู้ปัญหาละ
รู้ปัญหาแล้ว
คำแบบนี้มันเป็นยังไงคำแบบนี้เพราะอะไร
แป๊บหนึ่ง อะไรคือค้ำ
crumb ก็คือเนี่ยค่ะ อ่าเนื้อเนื้อของขนมปัง crumb
เนื้อมัน แล้วเปลือกเรียกว่า
crust
คลัช
crust
สวัสดีคลัชไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
คล้ายๆกันเออก็ประมาณนั้นก็ใช้หม้อเหล็กแฟนสั่งมาให้นั่นแหละจากหนึ่งหม้อ
ใช่อ่าอ่า อ๋อ อืม
ขยับเป็นสองหม้อสองหม้อไปห้าหม้อจนถึงสเปซที่เตาอบมันรับได้คือหก
อ่า อืมคือเต็ม steam เลย
ไม่รู้ Open Bake มันอะไรไม่รู้จักไม่ไม่ฉันจะอบใส่หม้อฉันฉันอบใส่หม้อแล้วฉันอบได้ฉันเคยอบเปิดแล้วแล้วมันแตกตูดเอาละพี่อาร์ตออเดอร์เข้า
อ่าอ่าก็คือ อ่า เออ
จากจากจากห้า
อืม
เป็นสิบจากสิบเป็นสิบห้า
อ่า ออเดอร์มา
หม้อหม้อมีหกใบ
หม้อมีแค่หกโอ้โหแล้วไม่ต้องทำสองวันสามวันเลยเหรอ
ตื่นตีสองอะ
เออโอ้โห
คือมันดีอย่างไงว่าซาวโดอ่ะมันพักในตู้เย็นได้ไง
อ่า
อ่ามันดีอย่างไงว่าเออมันอยู่ในตู้เย็นรอได้แล้วก็อบทีละหกตื่นตีสอง
อ่าใช่ใช่ใช่ ตื่นตีสอง
ตื่นตีสองอบเสร็จแปดโมงจากออเดอร์ก็มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออหลังจากนั้นก็แบบเออก็ทำมาเรื่อยๆก็มีโอกาสไปเรียนกับครูอะเนาะ
อืม อ่า
ครูใช่ก็
อันนี้อันนี้มันก็คือประสบการณ์เสร็จเราก็ต่อยอดนะเนาะอืม
คือคือเราไม่ได้แบบเริ่มต้นมาจาก
ไปเรียน
ไปเรียนมาเราไม่ได้เริ่มต้นมาจากตรงนั้น
อ่า อืม
คือมินโชคดีตรงที่ว่ามินมีคนชิมให้
แล้วคนชิมก็กินมาเยอะไง
อ่าคนชิมเขาก็กินของเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วไงอันนี้คือเป็นโชคดีอย่างหนึ่งคือแบบอ่าแล้วแต่แต่เขาเขารู้เขาชิมเขารู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ
อืมอืม อืม อ่า
รสชาติอย่างเงี้ยคุณต้องปรับนะฉันว่ามันเค็มไปนะฉันว่ามันแน่นไปนะคืออันนี้อันนี้เราปรับตรงนี้นะลองชิมดูซิอะไรอย่างเงี้ยพอเขาชิมเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะ
อืม อืม อืม
เฮ้ยดีไม่ดีไม่รู้อ่ะเออมันชมมาเราก็แบบเออเรามีกำลังใจทำมีคนกินให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เออ กำลังใจ ใช่ทุกวันเนี้ยก็คือก็มีสอน ทั้งปฏิบัติ
อ่าใช่ค่ะสอนปฏิบัติก็สอนออนไลน์ก็สอน
ทั้งออนไลน์ อ่าแล้วก็ขายด้วย เนาะสามช่องทาง
ขายส่งขายส่งขายปลีกด้วยก็อืมขายปลีกด้วยขายส่งด้วยจริง
ขายส่ง อืม แล้วตอนเนี้ยปกติที่ที่สอนน่ะเอ่อคลาสที่สอนปฏิบัติอ่ะมันมีมิ้นมีคลาสอะไรบ้างอ่ะ
มิ้นสอนแต่ sourdough อย่างเดียว
ซาวโดก็คือทำเป็นก้อนอย่างนี้
ใช่
หรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
มี sourdough มีเบเกิลเป็น sourdough หมดเลยนะ
เบเกิล ก็คือเป็นคลาสปฏิบัติ
ใช่
กี่วัน
สองวัน
สองวัน
สองวันก็จะมี
อ่า
sourdough มีเบเกิลคือแบบ private นะ
อืม
คือมันอยู่เชียงรายเนาะมันจะมาจัดกลุ่มไม่ได้
แล้วถ้าเกิดสมมุติสมมุติว่ามีแบบกรุงเทพดิวให้ไปสอนอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องคุยนอกรอบเนาะแต่ว่าเราเรามิ้นก็รับ
ใช่ค่ะ
อ่าคือถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถแบบว่าติดต่อมาได้เลย
รับ ใช่ค่ะทักมาได้ติดต่อมาได้
เนาะ อืมแล้วคิดว่าจะมีมีคลาสอื่นอีกไหมนอกจากเอ่อพอเป็น sourdough ตัวนี้เบเกิลแล้วมีอะไรอีกนะบาเก็ต
อ่าบาบาบาเก็ตก็ทำได้ค่ะบาเก็ตคือช่วงนี้ก็ฝึก
อืม
ฝึกใช้แป้งหลายๆอย่างใช้แป้งหลายๆตัวขึ้นรูปหลายๆแบบ
อืม อืม
ตอนนี้ก็ทำแค่ตัวแบบตัว plain ธรรมดาแต่ยังคิดในใจอยู่ว่าเอยอยากจะทำรสอื่นๆแบบอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องน่าจะ
อ่า อืม
อีกสักระยะหนึ่งต้องฝึก
อ่า เป็นครูเนาะครูมิ้นก็ยังต้องแบบ
ฝึก
มันต้องฝึกต้องหาความรู้เนาะอืม
มันต้องฝึกต้องทำต้องจับต้องสัมผัส
คือขนมปังมัน feeling เนาะ
ใช่ค่ะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับก็เป็น อี พี สุดท้ายของผมแล้วก็ครูมิ้นแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะได้รับประโยชน์แรงบันดาลใจหรือว่าได้รับรู้เรื่องราวของขนมปังซาวโดนะครับซึ่งมันมีกระบวนการเลี้ยงยีสต์กระบวนการพักกระบวนการอบมากมายก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะครับอยากเรียนก็ติดต่อครูมิ้นไปได้เลยตามลิงก์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ Breadclub ซาวโดบ้านนอกนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครูมิ้นมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นั่นเองนะครับคลิปหน้าหรือว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าผมจะไปคุยกับใครยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับชอบไม่ชอบแนะนำกันมาได้ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ